ตายแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง55 นาทีนะคะ ตอนนี้ฟางมาถึงพังงาเขาหลักแล้วนะคะ มาแวะ ล่องแพ แต่ว่า ล่องแพผู้ใหญ่มนอะไรนี่แหละ เดี๋ยวจะไปถ่ายชื่อด้านหน้าให้ดูแล้วกันนะคะ ฟางจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้ฟางอยู่ในรถ
หรือว่าเอาของเนเน่เอาหรือเอาของเนเน่ไหม
ไหนเด็กใส่ชูชีพ ใช่นั้น
เอาของเนเน่
เอาของเนเน่เหรออันนี้มันเล็กไหม
ขึ้นรถแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนดีกว่า
มา
เดี๋ยวลงไป โอ้ เนี่ย ไม่เล่นนะ
โอ้น้ำใสกิ๊บเลย
อันนั้น
นี่นี่
ขึ้นมา
ใส่กิ๊บจริงเลย
นี่
ลงมานั่งนี่นั่งอยู่นี่ โอ้สบายเลยเห็นไหม
ไม่ถึงที่
กิ๊บเลยไม่จมเลย กิ๊บไม่จมเลย เห็นไหม
พี่พายไปเลย
พี่พายไปเลยอ่ะ พี่ก็พายอยู่นะ
โอ้หนูมีกันละ โอ้น้ำใสกิ๊บเลย
หนาวไหม สบายไหมจ๊ะ สบายไหมจ๊ะ
เย็นไหมจ๊ะ
เย็นไหม
อุ้ย
งูนู่นเห็นไหม
นี่น้องงู ไปเร็วเลย
นี่
โอ้นู่นก็งู <laughs> งูทั้งนั้นเลย
เอาจับได้
งูอะไรอ่ะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอามันขึ้นก่อนเดี๋ยวไปวาง
นี่มีสะพานด้วย
ปล่อยยังไม่ปล่อยลูกปล่อยให้ปล่อยไม่ได้ ถูกโค้งเลยตัว เท้าเหยียง
ใช่
เท้าเหยียงนั่งมันสองข้างเลยสองข้าง เดี๋ยว
มันไม่มีปลาสักว่ายน้ำนะ
ไหนไม่มีปลา
ไม่มีปลา
มองไม่เห็นเลย
มันเป็นปลา
ว้าว โอ้ยไว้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  โอ้ย
ปลา
<laughs> สบายอะ
นอนได้นอนอยู่นอนปิ้ง นอนปิ้งอยู่ นอน นอนปิ้งอยู่เห็นไหม มันสบายเลยนะ ก็นอนเอายาเท้ามาทางนี้
เอาระวังระวังระวัง โอ้ยอันนี้เสียว โอ้ โอ้ย โอ้ย
สบายใช่ไหม
เล่นน้ำนี่เล่นน้
เป็นไงล่ะ
อย่าเอามือออกไปนะอย่าเอามือออกไป
ำ
น้ำ
ตูดไหมจ๊ะ
ยังยืดดิ
เป็นจุดเนี่ย
เรือ
ต้นไผ่อะไรเนี่ย
นี่นนดูต้นไม้
ดูต้นไม้ โน่นี่ภูเขา
อะไร หมดแล้ว สบายเลยนี่ โอ้ยของไม่เห็นแล้ว
เขาทำเลย วาย โอ้โหย
ว้า
เย็น
เย็นเลย
ไหวไหม เฮ้นี่ ไหวไหม
ดูนู่นในรูป
ดูมาม่า
นอนดูอ่ะ
ตายแล้ว โอ้ไป
เอาลึกตีเอาเท้าตีน้ำเลยเอาไว้ไป ไว้ไป ไงไม่จมที่ นี่คิดไปเองมันไม่ใช่จมเห็นนะ
มันช่วย มันมากด
อะไรมันมากด
น้ำเหรอ น้ำมากด
เห็นไหมมันไม่จมเฮ้ยลองดูหน่อยเห็นไหมจมตรงไหนล่ะเห็นไหม เห็นไหมไม่จมเลยมันไม่จมเลยนี่ เสียบตาน่ะ
เสียบ ตรงนี้ไม่เสียบกัน
ตรงนี้ไม่เสียบไป
ตรงนี้ไม่ร้อน
ไปยืน ไปยืน
ตรงนี้ไม่ร้อน
ยืนที่น้ำ ยืนที่น้ำ
ว้าว
อุ้ยเห็นตาเนาะน้ำตาเนาะ ตรงนี้ไม่จมเนี้ยมา
ทะเล
เดี๋ยวเอาขึ้น
ก้มก้มก้ม
มีสไลเดอร์ด้วย
อย่า
น้องให้ป๊าป๊าจับมั่งลูก สนุกไหม ไหนทำหน้าสนุก น้ำใสกึกกึกค่ะ น้ำใสกึกกึก
มานั่งได้ไหม
เขามาส่งแล้วยัง หมดแล้วยัง พอยัง
อ๋อ
ไม่
ออกไปข้างนอก
พอยัง
ไม่
อะไรวะ
เหนื่อย
เดินตามนี้อย่าไปตามนั้น
นี่กดไลค์กด subscribe ให้นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย